안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันต่อกับเรื่องของ CHIQUITA และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินก่อนที่จะบินมาถึงญี่ปุ่นนั่นเองเพื่อมาร่วมงาน Summer Sonic Japan ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆให้กำลังใจน้องแคนนี่กันนะครับหลังจากที่คนเนี่ยออกมาชื่นชมน้องเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาตรงหน้าเป็นคนที่มีไหวพริบดี เพราะ CHIQUITA เนี่ยเพิ่งเจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น หลังจากที่กำลังจะเดินเข้าสนามบินไปเนี่ยเขาก็ต้องมีการตรวจอะไรหลาย ๆ อย่างพาสปอร์ตเอกสารนะครับแถมยังเป็นการบินไปทำงานด้วยมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าอาจจะต้องพูดถึงเรื่องของวีซ่าอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพาสปอร์ตของ CHIQUITA ถูกยกขึ้นมาสูงมากกว่าระดับสายตาด้วยซ้ำนะครับและน้องเนี่ยพอเห็นปุ๊บก็รีบเอามือไปปิดแล้วก็ดันลงทันทีจากในตอนแรกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยกับพนักงานคุยกับทางทีม staff นะครับแล้วก็กำลังตรวจเอกสารตรวจพาสปอร์ตอยู่พี่ที่เป็นพนักงานเนี่ยเขาก็คุยกับ CHIQUITA ตอนนั้นน้องยังยิ้มแย้มดีแต่พอยกพาสปอร์ตขึ้นมา CHIQUITA รีบเอามือปิดรอยยิ้มน้องก็หายไปนะครับแฟนๆบอกว่าเห็นช็อตนี้แล้วเนี่ยก็ปวดใจเหมือนกันจากที่ร่าเริงจากที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่กลายเป็น CHIQUITA เนี่ยถูกขโมยรอยยิ้มไปซะงั้นถ้าหากว่ามันจะเวอร์ไปมันไม่เวอร์หรอกในนั้นมันคือข้อมูลส่วนตัวนะมันเป็นเอกสารของ CHIQUITA มันคือพาสปอร์ตของน้องและข้อมูลเหล่านี้ไม่ควรรั่วไหลออกไปที่ไหนเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามการที่ยกขึ้นมาแบบนั้นและรอบข้างเต็มไปด้วยกล้องถ่ายรูปที่มีความคมชัดระดับมากอยู่แล้วและสามารถซูมเข้ามาได้ถ้าหากว่ามีคนถ่ายพาสปอร์ตถ่ายเอกสารข้อมูลส่วนตัวของ CHIQUITA เนี่ยก็จะหลุดตามไปด้วยหรือถ้าหากว่ามีคนไม่หวังดีปนเข้ามากับแฟนคลับล่ะถ้ามีซาแซงอยู่บริเวณนั้นและได้ข้อมูลตรงนั้นไปเขาจะเอาข้อมูลตรงนั้นไปทำอะไรต่ออาจจะมากลั่นแกล้ง CHIQUITA หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเอาข้อมูลของน้องไปขายหรือเปล่าให้กับซาแซงคนอื่นๆให้กับแฟนคลับที่แบบคลั่งรักจนเกินไปเนี่ยมันไม่ดีมันไม่ปลอดภัยต่อตัวศิลปินเลยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับ CHIQUITA คนอื่นก็ไม่สมควรและก็มีนะครับหลายๆคนที่บอกว่าตอนที่ดูไลฟ์หรือว่ามีคลิปเนี่ยของพี่ๆคนอื่นในวงก็ไม่ถูกยกขึ้นมาให้สูงขนาดนี้แต่พอเป็นของ CHIQUITA เนี่ยกลับถูกยกขึ้นมาให้สูงซะงั้นไม่แปลกเลยที่น้องจะรีบเอามือมาคว้าลงถ้าหากว่ายกขึ้นมานิดนึงจากระดับปกติหรือว่าจากโต๊ะเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแต่อันนี้คือชูขึ้นมาเลยและมันมีกล้องเยอะมากๆที่กำลังถ่ายอยู่มันไม่ปลอดภัยจริงๆจากยิ้มแย้มก็กลายเป็นหุบยิ้มอย่างเร็วเลยสำหรับ CHIQUITA แฟนๆก็ให้กำลังใจกันและก็ชื่นชมว่าน้องเนี่ยเก่งมากๆแล้วกับการที่มีไหวพริบและมีสติรีบยกมือไปปิดไว้ไม่ให้ใครเห็นและถ้าหากว่าเรื่องนี้ CHIQUITA ปล่อยผ่านไม่ได้เอามือไปปิดหรือไม่ได้เอะใจไม่ได้เฉลียวใจเนี่ยข้อมูลของน้องอาจจะรั่วไหลออกมาจริงๆนะครับดังนั้นก็ให้กำลังใจ CHIQUITA กันและก็อย่าลืมนะทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER ใน Summer Sonic กันด้วยนะครับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อฝากให้กำลังใจ CHIQUITA กันด้วยในทุกๆช่องทางเลยนะครับ